ผมขอเริ่มจากการนำรถคันนี้เข้ามาเติมน้ำมันที่ปั๊ม Caltex กันก่อนเลยนะครับ ตอนนี้การเติมน้ำมันที่ปั๊ม Caltex รวมถึงการสะสมคะแนนจากการเติมน้ำมัน ผ่านโปรแกรมที่ชื่อว่า Caltex Reward เนี่ยทำได้ง่ายมากๆเลยนะครับ ผ่านแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Caltex Go ในสมาร์ทโฟนของเรานั่นเองครับ หลังจากที่เติมน้ำมันเรียบร้อยนะครับ เราแตะเข้าแอปพลิเคชัน แล้วก็ชำระเงินผ่านแอปพลิเคชันนี้ได้ทันที รวมถึงเราได้คะแนน Caltex Reward ผ่านทางแอปพลิเคชันด้วยนะครับอัตโนมัติเลย Caltex Reward เนี่ยคือโปรแกรมสะสมคะแนนการเติมน้ำมันบนแอปพลิเคชัน Caltex Go ครับที่สะดวกสบายรวดเร็วใช้งานได้ง่าย ผ่านทางสมาร์ทโฟนของเรานะครับโดยที่เราเติมน้ำมันทุก 1 ลิตรจะได้ 1 คะแนนครับสะสมครบ 8 คะแนนจะเป็นส่วนลดน้ำมัน 1 บาทครับสมัครวันนี้รับทันที 200 คะแนน มีค่าเท่ากับส่วนลดน้ำมัน 25 บาท รวมถึงมีสิทธิ์รับคะแนน 2 เท่าแบบจุกๆ กันไปเลยครับ แลกสิทธิประโยชน์มากมายจากแบรนด์ชั้นนำครับ อาทิ Starbucks McDonald's Big C Shopee หรือว่า The One ครับ สามารถผูกได้ทั้งบัตรเครดิต แล้วก็บัตรเดบิต เพื่อใช้ในการชำระค่าน้ำมันนะครับ สะสมเร็ว แลกเร็ว ได้ส่วนลดน้ำมันเร็ว Caltex Rewards สมัครเลยวันนี้ผ่านแอป Caltex Go สวัสดีครับ อุ spin9 ครับ คุณผู้ชมครับ รีวิววันนี้อยู่กับคันนี้นะครับ นี่คือ Porsche Cayenne E-Hybrid Coupe Platinum Edition นะครับ ความสมบูรณ์แบบของ Porsche Cayenne Coupe นะครับที่หลายคนเนี่ยชื่นชอบแล้วก็ใฝ่ฝันอยากได้นะครับ ในสมาชิกใหม่ล่าสุดของเขาเนี่ยมีคำว่า Platinum Edition ต่อท้ายมานะครับ นั่นก็คือถ้าเกิดเราดูไปรอบๆคันเราจะเห็นว่านี่เป็น Cayenne Coupe ที่หล่อเหลาผิดปกติจาก Cayenne Coupe ทั่วๆไปนะครับมันมีความหมายอย่างมากครับกับคำว่า Platinum Edition นะครับนี่เป็น variant ที่ทาง Porsche เนี่ยทำขายในตลาดโลกเลยนะครับเขาเล็งเห็นเป็นอย่างดีครับว่าสมาชิกแฟนๆ Porsche ทั่วโลกเนี่ยต่างก็เป็นเจ้าของ Cayenne ก็ Cayenne Coupe กันไปหลายคันมากๆแล้วใช่ไหมครับเขามีข้อมูลครับว่าแต่ละคนน่ะชื่นชอบออปชันอะไรใน Cayenne กับ Cayenne Coupe บ้างนะครับแล้วก็เอาออปชันยอดฮิตอะเอามา pre-install นะครับคือ pre-config มาให้เราเลยในลักษณะที่คุณผู้ชมเห็นนี่เลยนะครับแล้วก็ทำราคาให้ย่อมเยาลงนะครับเท่ากับว่าเป็นแพ็กเกจที่เหมือนกับว่าได้รวมเอาออปชันยอดฮิตมาแล้ว แล้วก็ขายในราคาที่คุ้มค่ากว่าเดิมครับ เจ้า Cayenne Coupe ตัวนี้เนี่ยที่เป็นเครื่องยนต์ E-Hybrid นะครับแล้วก็ Platinum Edition เนี่ยราคาสูงกว่า Cayenne Coupe E-Hybrid ปกติอยู่แค่ 200,000 กว่าบาทเท่านั้น แต่ว่าออปชันที่เขาใส่เติมมาให้นี้เนี่ยมูลค่ารวมแล้วเกือบ 1 ล้านบาทนะครับนั่นก็คือก่อนที่เขาจะมี Platinum Edition ถ้าเกิดเราเอา Cayenne Coupe E-Hybrid มาใส่ออปชันต่างๆ ที่คุณผู้ชมเห็นตรงนี้เนี่ยเราจะสามารถประหยัดเงินไปได้ณวันนี้เนี่ยมากกว่า 600,000 บาทเลยทีเดียวครับเรามาดูรายละเอียดรวมถึงรีวิวฉบับเต็มครับของเจ้า Cayenne E-Hybrid Coupe Platinum Edition คันนี้กันครับ ในส่วนของรายละเอียดเนี่ยต้องเล่าให้ฟังอย่างนี้นะครับด้วยความที่ Porsche เนี่ยมี Cayenne Coupe E-Hybrid นะครับที่เป็นตัวถังนี้นะครับเป็นชุดเครื่องยนต์นี้การขับเคลื่อนแบบนี้เนี่ยช่วงล่างแบบนี้ลักษณะการขับขี่แบบนี้เนี่ยมาสักพักแล้วนี่ไม่ใช่ตัวรถใหม่แต่อย่างใดนะครับใน Platinum Edition เนี่ยมันเป็นออปชันที่เขา pre-install หรือว่า pre-config มาให้มากกว่านะครับที่เดี๋ยวผมจะพาดูนะครับอย่างแรกเลยก็คือสีตัวถังของตัวรถเนี่ยก็จะเป็นสียอดนิยมนะครับที่มีให้เลือกหลายสีเลยโดยเฉพาะสีนี้เนี่ยน่าจะเป็นสียอดนิยมของแฟนๆ Porsche มากนะครับก็คือสี crayon นั่นเองนะครับมันจะเป็นสีเทาหม่นๆหน่อยนะครับพอปันล้อไปกับตัวถังในลักษณะของ Porsche ที่เป็นรถสปอร์ตเนี่ยมันแบบมันดูเข้ากันอย่างมากเลยแต่งยังไงก็สวยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับก็คือมันจะมี trim นะครับ trim ตรงนี้ ที่ปกติแล้วเนี่ยอาจจะเป็นสีเงินเงาๆนะครับที่เป็นสีโครเมียมเนี่ยใน Platinum Edition เนี่ยจะเป็นสีนี้ทั้งหมดเลยนะครับเขาเรียกว่าสี Satin Platinum ตรงกับชื่อรุ่น Platinum Edition เลยนะครับรอบคันเนี่ยเราจะเห็นสี Satin Platinum เนี่ยตกแต่งอยู่รายล้อมไปหมดที่เดี๋ยวผมจะพาดูต่อไปนะครับใน Cayenne แล้วก็ Cayenne Coupe ที่เป็น Platinum Edition เนี่ยจะได้ไฟหน้าที่เป็นออปชัน PDLS มาเลยนะครับก็คือ Porsche Dynamic Lighting System นะครับจะเป็นไฟหน้าที่สามารถปรับมุมได้อัตโนมัตินะครับตรงนี้ไม่ต้องติ๊กเลือกเพิ่มแต่อย่างใดนะครับติดมาให้เลยเป็นออปชัน Standard ครับมาด้านข้างนะครับออปชันที่เด่นที่สุดเนี่ยก็คือล้อนะครับล้อ Standard ที่ติดมากับ Cayenne Coupe นะครับที่เป็น Platinum Edition เนี่ยเราได้ล้อลายนี้เลยนะครับนี่คือล้อลาย RS Spider นะครับที่เป็นแฟน Porsche หลายคนเนี่ยใฝ่ฝันอยากได้นะครับถ้าเกิดเป็นCayenne Coupe รุ่นปกติที่ไม่ใช่ Platinum อ่ะแล้วอยากได้ล้อลายนี้ติ๊กเพิ่มนะครับต้องจ่ายเพิ่มแค่ล้ออย่างเดียวเนี่ย 172,000 บาทเข้าไปแล้วนะครับก็คือใน Platinum Edition ให้มาเป็น Option Standard นะครับคุ้มค่ามากๆแล้วก็ตัวล้อเนี่ยก็จะเป็นสี Satin Platinum ด้วยนะครับที่จะแบบปัดเป็นผิวด้านๆนะครับมาดูรายละเอียดใกล้ๆสวยจริงๆนะครับตัวนี้ ขนาดยางที่ติดมาเนี่ยล้อหน้านะครับจะเป็น 285 40 R21 นะครับแล้วก็ล้อหลังจะกว้างกว่าหน่อยนะครับเป็น 315 35 R21 นะครับตัวนี้ติดมาให้เป็นออปชั่น Standard ครับกับอีกหนึ่งความหล่อเหลานะครับด้านข้างก็คือโลโก้ e-Hybrid ตรงนี้เนี่ยเป็นสี Satin Platinum แหละนะครับสีด้านๆอย่างนี้เลยนะครับสวยมากแล้วก็เด่นมากๆด้วยความหล่อของตัวถัง Cayenne Coupe มันอยู่ตรงนี้แหละครับก็คือจากหลังคาจุดสูงสุดของเขาเนี่ย slope ลาดลงมาเป็นเส้นเดียวกันเป็นเส้นโค้งที่สวยมากนะครับ จดลงมาถึงไฟท้ายนะครับ เป็นเส้นเดียวกันอย่างนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นตัวถังที่แฟนๆ Cayenne หลายคนอยากได้นะครับ ก็คือมันยอดนิยมมากๆอ่ะ เห็นอย่างเงี้ยก็ว่าสวยแล้วเนาะวิ่งอยู่บนท้องถนนนะยิ่งสวยนะครับ มองจากด้านข้างเข้ามามันดูเป็น SUV ที่สปอร์ตมากนะครับเนี่ยดูภาพที่เราเปิดให้ดูนะครับ ว่าถ้าเกิดแบบรถคันอื่นเนี่ยมองเข้ามาข้างๆอ่ะเห็น Cayenne Coupe วิ่งอยู่อ่ะเราเห็นภาพเป็นยังไงนะครับ มันเป็นเส้นสายที่สปอร์ตมากจริงๆนะครับ บวกกับนี่สปอยเลอร์ชิ้นใหญ่เลยนะครับที่เป็นสปอยเลอร์ทรงสปอร์ตของเขาอะนะครับติดมาเป็นออปชันมาตรฐานอย่างนี้เลย สีเดียวกับตัวรถครับอันนี้ ในรุ่น E-Hybrid นะครับของ Cayenne แล้วก็ Cayenne Coupe เนี่ยก็จะเป็นรุ่น Plug-in Hybrid นะครับก็จะมีฝาแบบนี้เนี่ยทั้งแก้มซ้ายแล้วก็แก้มขวาของตัวรถด้านหลังนะครับ ด้านขวาตรงนี้ก็จะเป็นฝาสำหรับเสียบเติมน้ำมันนะครับ แล้วก็ด้านซ้ายนะครับจะเป็นฝาสำหรับเสียบชาร์จพลังงานไฟฟ้า สามารถชาร์จได้ด้วย AC Type 2 นะครับด้วยเรตติ้งสูงสุด 7.2 กิโลวัตต์ครับ มาต่อกันที่ด้านท้ายของ Cayenne Coupe ที่หล่อไม่แพ้กันเลยนะครับ มีออปชันที่เสริมความหล่อขึ้นมาของ Cayenne Coupe ใน Platinum Edition เนี่ยหลายอย่างด้วยกันนะครับ อย่างแรกก็คือตรา Cayenne ตรงนี้เนี่ยเป็นสีซาติน Platinum เช่นเดียวกันนะครับ นี่จะเป็นสีแบบว่าโทนเทาด้านๆนะครับ เช่นเดียวกับตรา E-Hybrid ด้านข้างนะครับล้อกันดีเข้ากันดีนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่เข้ามาดูใกล้ๆแล้วสวยมากก็คือคำว่า Porsche ตรงนี้นะครับ PORSCHE ด้านในที่อยู่ในกรอบไฟท้ายนี้เนี่ยเป็นสีซาติน Platinum เช่นเดียวกันนะครับ จะเป็นสีด้านๆนะครับ ที่โดยปกติแล้วจะเป็นสีเงินทั่วๆไปนะครับ อันนี้เป็นจุดที่สร้างความแตกต่างเลย คือถ้าเกิดเรามองจากด้านนอกเนี่ยจะเห็นเลยว่าเอ้ยนี่เป็น Porsche ที่ดูหล่อเหลามากผิดปกตินะครับ มีสปอยเลอร์ด้านหลังตรงนี้สีดำเงานะครับ เข้ากันกับกรอบหน้าต่างด้านข้าง side window trim ที่เมื่อกี้ผมลืมพาให้ดูนะครับว่ากรอบหน้าต่างที่ล้อมอยู่ทั้งด้านซ้ายและด้านขวาเนี่ยจะเป็นสีดำเงาแทนที่จะเป็นสีโครเมียมปกติครับ สีดำเงาเนี่ยมันเสริมความสปอร์ตนะครับ มีอีกหนึ่ง detail ที่ให้มาเป็นออปชันมาตรฐานเลยก็คือเนี่ยครับบริเวณปลายท่อไอเสียนะครับทั้ง 4 ปลายท่อนี้เนี่ยก็จะเป็นสีดำเงาเช่นเดียวกันให้มาเป็นออปชันมาตรฐานครับด้วยความที่ได้ทรงด้านนอกหล่อเหลาแบบนี้เนี่ยก็ต้องมีส่วนที่เราต้องแลกกันไปด้วยนะครับก็คือพื้นที่เก็บสัมภาระที่บริเวณฝากระโปรงท้ายนั่นเองนะครับในรุ่น Cayenne Coupe เนี่ยจะเก็บสัมภาระได้รวมบริเวณด้านหลังตรงนี้แบบไม่พับเบาะนะครับอยู่ที่ 358 ลิตรครับเปรียบเทียบกับ Cayenne รุ่นปกตินะครับตัวนั้นจะเก็บได้ 530 ลิตร ดังนั้นถ้าเกิดใครอยากได้ด้านนอกหล่อเนี่ยอาจจะต้องสูญเสียพื้นที่เก็บสัมภาระไปครับ ผมขอพาดูข้างในจากข้างหลังกันก่อนเนาะด้วยความที่ Cayenne Coupe ถ้าเกิดใครไม่คุ้นเคยเนี่ยก็อาจจะกลัวนิดนึงนะครับว่าเอ้ยหลังคาลาดลงมาแล้วเสียพื้นที่ไปแค่ไหนนะครับประตู soft close ด้วยนะครับเท่มากเลยนะครับให้ความหรูหราตามสไตล์ของรถในซีรีส์หรูของ Porsche นะครับหลังคาที่ลาดลงของ Cayenne Coupe เนี่ยผมคิดว่าด้วยความที่รถมันไซส์ใหญ่มากอยู่แล้วนะครับไม่ได้เป็นปัญหาแต่อย่างใดอ่ะผมนั่งให้ดูนะครับว่าไม่ติดไม่ชนนะครับเหลือเยอะมากทั้งบริเวณ headroom แล้วก็ Knee room นะครับรถมันไซส์ใหญ่อะคือสามารถทำให้ทรงสปอร์ตมันอย่างนี้ได้เลย โดยที่เราไม่ได้รู้สึกว่าความสบายน้อยลงนะครับ นี่ก็เลยเป็นตัวถังที่ยอดนิยมมากๆของ Cayenne นะครับอ่ะมาดูความสะดวกสบายของพื้นที่ด้านหลังกันนะครับแอร์4โซนนะครับก็คือสามารถปรับแยกอุณหภูมิได้ทั้งหมดเลยนะครับ4ที่นั่งนี้จะเอาพัดลมความแรงเท่าไหร่แตกต่างกันอุณหภูมิแตกต่างกันได้ 4 ที่นั่งเลยนะครับเป็นออปชันมาตรฐานนะครับไม่ต้องติ๊กเพิ่มแต่อย่างใดนะครับ ความเท่อีกอย่างก็คือสีของ seat belt ในรุ่น Platinum ทั้งหมดเนี่ยจะเป็นสี crayon นะครับดังนั้นถ้าเกิดตัวรถเนี่ยสีตัวถัง crayon ด้วยเนี่ยมันเข้ากันหมดเลย มันเหมือนกับเป็นสีเดียวกันกับตัวถังรถข้างนอกเลยนะครับสมมุติว่าเราเลือกเป็นสีมะฮอกกานีเนี่ยด้านในก็จะยังเป็น seat belt สี crayon อยู่นะครับอันนี้ต้องเป็นข้อมูลที่แจ้งกันไว้ก่อนว่ามันไม่ได้เป็น seat belt สีเดียวกันกับตัวถังรถขนาดนั้นนะครับแต่ว่าเขาจะให้มาเป็นสี crayon ครับม่านไฟฟ้าตรงนี้นะครับที่สามารถปรับขึ้นลงอัตโนมัตินะครับตรงนี้ก็ติดมาให้เป็นออปชันมาตรฐานเช่นเดียวกันนะครับหมอนรองศีรษะ ทุกตำแหน่งเลยนะครับ 4 ที่นั่งนะครับไม่นับตรงนี้นะครับจะได้โลโก้ Porsche มาแบบนี้ด้วยนะครับเป็นออปชันมาตรฐานในรุ่น Platinum Edition นะครับให้เยอะจริงนะครับความสบายของผู้โดยสารแถวหลังผมโอเคเลยให้สอบผ่านได้เลยนะครับอีกอย่างหนึ่งที่ให้มาเช่นเดียวกันนะครับก็คือจะเป็นลาย texture ลายนี้ นะครับที่อยู่บริเวณแผงประตูนะครับทั้ง 4 บานเลยรวมถึงบริเวณที่นั่งด้านหน้าคอนโซลของฝั่งผู้โดยสารนะครับจะเป็นลวดลาย texture อลูมิเนียมแบบนี้นะครับอันนี้ถ้าใครไม่ชอบเนี่ยสามารถที่จะติ๊กเลือกเป็นลายไม้ก็ได้โดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับอันนี้แล้วแต่สไตล์ของแต่ละคนนะผมว่าติดมาแบบนี้เนี่ยก็เข้ากันดีกับการตกแต่งของ Satin Platinum แล้วก็เป็น Platinum Edition ที่แบบใช้โทนสีนี้สลับกันนะครับกับหนังสีดำนะครับเข้ากันดีสวยดีนะครับตรงกลางถ้าไม่ได้นั่งสามารถดึงลงมานะครับเป็นที่วางแขนพร้อมกับที่วางแก้วได้ครับมีที่ชาร์จ USB Type C มาให้ด้านหลัง 2 ตำแหน่งนะครับก็ถือว่าครบถ้วนเลยนะด้านหลังนะครับถ้าเกิดเป็น Cayenne Coupe นะครับก็จะเป็นหลังคากระจกแบบ fix อย่างนี้เลยนะครับที่สามารถเปิดปิดม่านบังแดดได้ด้วยระบบไฟฟ้านะครับถ้าเกิดไม่ใช่รุ่น Coupe เป็นรุ่น Cayenne ปกติเนี่ยจะเป็นหลังคาซันรูฟอิเล็กทรอนิกส์ที่สามารถเปิดได้ทั้งผืนนะครับอันนี้จะไม่สามารถเปิดได้ด้วยทรงของหลังคาที่โค้งลงมานั่นเองครับ ย้ายมาที่นั่งคนขับบ้างนะครับเดี๋ยวขออนุญาตปิดแบบ soft close นะครับกรึ๊บ มันก็จะดูดเข้ามากรึ๊บนะครับแบบเนียนๆอย่างนี้นะครับเราได้ interior แบบใหม่หมดเลยนะครับที่ทาง Porsche เพิ่งจะอัปเกรดมาโดยเฉพาะซอฟต์แวร์เวอร์ชันล่าสุดตรงนี้นะครับที่เราจะได้ไอคอนที่มีความสวยงามแล้วก็เข้าใจง่ายแบบนี้นะครับรองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto แบบไร้สายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซอฟต์แวร์สามารถอัปเดตได้ง่ายมากขึ้นกว่าเดิมนะครับแล้วก็พร้อมที่จะรองรับฟีเจอร์ใหม่ๆเพิ่มเติมในอนาคตนะครับหน้าจอหน้าปัดหลังพวงมาลัยตรงนี้เนี่ยบริเวณกึ่งกลางวงกลมกลางเนี่ยจะยังคงเป็นเข็มอนาล็อกอยู่นะครับแต่ในขณะที่พื้นที่ซ้ายขวาตรงนี้ที่เหมือนจะเป็นวงกลมหลายๆวงนี้เนี่ยเป็นหน้าจอทั้งหมดเลยที่สามารถปรับเปลี่ยนได้อย่างอิสระนะครับซ้ายเอาแบบนึงขวาเอาอีกแบบนึงนะครับแล้วแต่สไตล์ของการขับขี่นะครับอันนี้ถือว่าได้หน้าจอยุคใหม่มาแล้วแล้วก็ปุ่มทั้งหมดตรงนี้เนี่ยเป็นแบบใหม่ล่าสุดนะครับก็คือแบบที่ Cayenne เวอร์ชันสุดท้ายเวอร์ชันล่าสุดที่เขาใช้อยู่ในปัจจุบันครับออปชันที่ได้เพิ่มขึ้นมาใน Platinum Edition นะครับก็คือได้นาฬิกาอนาล็อกตัวนี้นะครับ ที่แฟนๆ Porsche ทั่วโลกเนี่ยนิยมเลือกใช้กันมากเลยนะครับแทนที่จะเป็นนาฬิกาดิจิตอลเนี่ยได้เป็นนาฬิกาอนาล็อกเท่ๆอย่างนี้มาตรงกลางนะครับชิ้นนี้ผมชอบมากสวยมากเลยนะครับได้เข็มสีแดงอย่างนี้ด้วยนะครับแล้วก็อีกอันนึงที่อยากโชว์ให้ดูนะครับเข็มขัดสี crayon ที่ได้ทุกตำแหน่งนี้เนี่ยเวลาใส่เข้าไปอ่ะ มันเท่เนาะคือดูดิ มันความหรูหราทุกอย่างมันแบบว่าให้มาอย่างเต็มที่นะครับคือส่งเสริมขึ้นมาเลยทันทีนะครับดังนั้นสีของ seat belt ค่อนข้างสำคัญนะครับถ้าเกิดใครเป็นแฟน Porsche จะรู้เป็นอย่างดีเลยว่าเลือกสีมาผิดเนี่ยจะรู้สึกเสียดายนิดนึงนะครับใน Platinum Edition เนี่ยมีทั้ง Cayenne Cayenne Coupe แล้วก็ Panamera นะครับให้เราเลือกนะครับออปชันบางอย่างอาจจะแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับเบาะนะครับที่ให้มากับที่นั่งนะครับคู่นี้เนี่ยจะเป็นเบาะแบบ comfort นะครับก็จะเห็นว่าจริงๆไม่ใช่เบาะ sport seat ที่เราเห็นในรถสปอร์ตของ Porsche หลากหลายรุ่นนะครับอันนี้เป็นเบาะที่เน้นความสบายที่ทาง Porsche บอกเลยว่านี่เป็น Comfort Seat สามารถปรับไฟฟ้าได้ทั้งหมด 14 ทิศทางนะครับปรับได้เต็มที่แหละคือปรับได้ทุกชิ้นเลยนะครับขึ้นลงซ้ายขวาปรับแยกชิ้นได้ปรับ lumbar ได้นะครับ 14 ทิศทางนะครับกระเบาะตัวนี้มาพร้อมกับฟีเจอร์เป่าลมร้อนนะครับในช่วงที่อากาศอาจจะเย็นหน่อยบ้านเราอาจจะได้ใช้น้อยหน่อยแต่ว่านี่เป็นออปชัน standard ที่ให้มาใน Platinum Edition ครับ Ionizer นะครับระบบแอร์ที่มีประจุที่จะช่วยฟอกอากาศนะครับให้มาเป็นออปชัน standard เช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าเรื่องนึงน่าเสียดายหน่อยนะครับก็คือผู้ผลิตรถยนต์หลายรายเนี่ยประสบปัญหา chip shortage นะครับไม่สามารถหา supply ของบางอย่างได้นะครับหลังจากช่วงโควิดแล้วก็มีสงครามรัสเซียยูเครนนะครับ Porsche เองก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับไม่สามารถหา part บางตัวได้ที่จะเอามาประกอบแล้วก็ส่งมอบรถให้กับลูกค้านะครับออปชันที่หายไป ใน Platinum Edition เนี่ยก็คือพวงมาลัยแม้ว่าจะเป็น Multi Function จัดเต็มแบบนี้เลยนะครับนี่มี Paddle Shift ด้านหลังนะครับด้านหน้าเนี่ยแพรวๆมากนะครับปุ่มปรับโหมดแบบใหม่หมดเลยนะครับแต่ไม่ได้ปรับไฟฟ้านะครับ <laughs> เป็นพวงมาลัยปรับมือนะครับนี่เป็นออปชันที่หายไปใน Porsche หลายรุ่นนะครับที่ได้ส่งมอบกันในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมานะครับก็ลามมาถึงรุ่นนี้ด้วยนะครับนี่เป็นข้อมูลที่ต้องแจ้งให้ทราบนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วรุ่นนี้เนี่ยมันควรจะต้องมาพร้อมกับระบบปรับไฟฟ้าของพวงมาลัยนะครับเป็นเรื่องที่น่าเสียดายไม่แน่ใจว่า part นี้จะกลับมาเมื่อไหร่เหมือนกันครับอันนี้เป็นพวกออปชันเนาะอุปกรณ์การตกแต่งนะครับที่เพิ่มเติมเข้ามาใน Cayenne E-Hybrid Coupe นะครับก่อนที่จะออกไปขับกันนะครับผมขอเล่าเรื่องระบบการขับเคลื่อนนะครับของเจ้า Cayenne Coupe E-Hybrid คันนี้ให้ฟังกันก่อนนะครับเป็นรถ Plug-in Hybrid แหละดังนั้นก็จะประกอบไปด้วย 2 ส่วนนะครับก็คือส่วนของเครื่องยนต์กับส่วนของมอเตอร์ไฟฟ้านะครับเครื่องยนต์อย่างเดียวเลยที่ Porsche เลือกใช้เนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์เทอร์โบเบนซินนะครับ 3.0 ลิตร เป็นเครื่อง V6 นะครับพละกำลังของตัวเครื่องยนต์เนี่ยอยู่ที่ 340 แรงม้านะครับต้องบวกกับพละกำลังของมอเตอร์ไฟฟ้าด้วยมอเตอร์ไม่ได้ลูกใหญ่อะไรมากมายนะครับมอเตอร์ที่ใช้เนี่ยพละกำลังอยู่ที่ 136 แรงม้าครับเมื่อทำงานร่วมกันแล้วเนี่ยจะได้พละกำลังสูงสุดอยู่ที่ 462 แรงม้าแรงบิดสูงสุด 700 นิวตันเมตรนะครับ Porsche เคลมว่าคันนี้สามารถทำ0ถึง100ได้ในระยะเวลาประมาณ 5-5.1 วินาทีแถวๆนี้แหละใกล้เคียงกันนะครับระหว่าง Cayenne กับ Cayenne Coupe นะครับถามว่าเพียงพอต่อความต้องการไหมนี่เป็นตัวเลขที่แรงมากๆนะครับเมื่อเทียบกับ SUV ด้วยกันนะครับแต่ถ้าเทียบกับ Porsche ด้วยกันเนี่ยอันนี้ถือว่าเป็นรุ่นเริ่มต้นเท่านั้นนะครับของทาง Porsche ครับดังนั้นผมบอกได้เลยว่าเพียงพอต่อการใช้งานในชีวิตประจำวันทั่วไป แต่มันจะปรู๊ดปร๊าดเหมือนกับ Porsche Sport หลาย ๆ รุ่นหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวจะต้องออกไปขับกันเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับแต่ก่อนออกไปขับกันเนี่ยผมอยากให้ฟังเสียงนี้ครับนี่เป็นออปชันที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือ Sport Exhaust นะครับที่อยู่ใน Cayenne Coupe นะครับเดี๋ยวผมจะทำการติดเครื่องยนต์ขึ้นนะครับแล้วลองฟังเสียงนี้ดูครับ เราขึ้นมาขับ Cayenne Coupe นะครับ ตัวนี้เป็นตัว E-Hybrid ซึ่งหลายคนก็จะเรียกว่าเป็นรุ่นเริ่มต้นเนาะของ Cayenne นะครับ ที่บอกว่ารุ่นเริ่มต้นเนี่ยจริง ๆ แล้วมันเป็นแค่ระดับราคาที่เริ่มต้นนะครับ อย่างที่หลายคนรู้แหละว่า ภาษีของรถยนต์ Plug-in Hybrid ในประเทศไทยอ่ะจะได้เปรียบกว่ารถยนต์ที่ใช้เครื่องยนต์สันดาปล้วนๆนะครับ เรามีอัตราภาษีที่เอื้อกับรถที่มีการใช้พลังงานไฟฟ้าร่วมอยู่ด้วยนะครับ ก็ส่งผลให้รถ Plug-in Hybrid ทั้งตลาดเนี่ยมีราคาที่ย่อมเยาลงกว่ารถที่เติมน้ำมันล้วนๆนั่นเองนะครับ เราก็เลยได้เห็นว่ามีรถ Porsche หลายรุ่นที่เป็น Plug-in Hybrid เข้ามาทำตลาดได้ราคาค่อนข้างดีเลยในไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Cayenne หรือว่า Panamera ก็ตามนะครับ คันนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นแหละ ก็ทำให้ตัว Cayenne E-Hybrid กลายเป็นระดับราคาเริ่มต้นนะครับของคนใช้ Cayenne ในไทยนะครับ อย่างไรก็ตามเทคโนโลยี e-Hybrid หรือว่า Plug-in Hybrid ใน Porsche เนี่ยไม่ได้แย่อะไรเลยนะครับ นี่เป็นบริษัทรถยนต์ที่มีประสบการณ์ในการใช้เครื่องยนต์สันดาปร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้ามาอย่างยาวนานนะครับเขาทำได้ค่อนข้างอยู่ตัวแล้วแหละ แต่ว่า character การขับขี่เนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องมาคุยกันนะครับ ว่าในโหมดของไฮบริดในรถ Porsche เนี่ยค่อนข้างจะแตกต่างจากโหมดไฮบริดของรถยนต์ยี่ห้ออื่นๆ อยู่พอสมควรเลยนะครับ ผมสตาร์ทรถขึ้นมาเนี่ยมันก็จะเงียบกริบเนอะเหมือนกับก็ต้องการใช้พลังงานไฟฟ้าเป็นหลักก่อนนะครับ แต่ว่าพอเราขับออกมาเนี่ยผมเข้าสู่โหมด Hybrid Auto นะครับนี่เป็นชื่อโหมดที่เขาใช้นะครับ Hybrid Auto Hybrid Auto นี้เนี่ยเราก็จะคาดหวังเนอะว่าถ้าเกิดเราใช้ความเร็วไม่ได้สูงมาก หรือว่าไม่ได้กดคันเร่งอะไรมากมายนักเนี่ยมันจะตัดไปใช้พลังงานไฟฟ้าล้วนๆใช่ไหมครับแต่มันไม่ได้เกิดขึ้นกับ Cayenne คันนี้นะครับคือ Porsche เนี่ยเขาต้องการที่จะให้ character รถของตัวเองอะเป็นรถสปอร์ตอยู่ ไม่ว่าจะเป็น Porsche รุ่นเริ่มต้นแค่ไหนก็ตามเนี่ยเขาบอกว่ายังไงก็ตามมันเป็น Porsche อ่ะคือมันต้องสปอร์ตนะครับและสเปคอย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ พลังของมอเตอร์ไฟฟ้าเองอ่ะ pure ๆอ่ะมันมีแค่ 136 แรงม้าเอง คือไอ้รถ 136 แรงม้า มันไม่ใช่รถสปอร์ตอยู่ละในมุมมองของ Porsche นะครับดังนั้นโอกาสที่รถคันนี้เนี่ยจะวิ่งด้วยไฟฟ้า pure ๆเลยเนี่ยค่อนข้างน้อยครับเขาจะพยายามให้เครื่องยนต์เนี่ยติดอยู่ ไม่ว่าจะ idle อยู่ก็ตามเนี่ยอยู่ค่อนข้างจะเกือบตลอดเวลานะครับ เพราะว่าทุกครั้งที่เรากระแทกคันเร่งออกไปเนี่ยมันจะได้พร้อมใช้งานนะครับ ซึ่งแตกต่างจากรถ plug-in hybrid ทั่วๆไป ถ้าปกติแล้วเรากดคันเร่งเอาไว้นิดเดียวสักประมาณสมมติว่าคันเร่งมี 100% เนอะสมมติว่าผมจุ่มเอาไว้สักประมาณ 10 หรือว่า 20% นี้เนี่ยไม่มีทางหรอกที่เครื่องยนต์จะติดขึ้น แต่คันนี้เรากดแค่ 10 หรือ 20% อ่ะเครื่องยนต์ก็ติดขึ้นมาแล้วครับคือเราจะเห็นรอบเครื่องยนต์เนี่ยชัดเจนมากเลยว่ามันจะไม่ค่อยตกลงมาอยู่ที่ศูนย์เท่าไหร่ถ้าเกิดเราไม่ได้ยกคันเร่งออกหมดถ้าผมยกคันเร่งออกหมดเนี่ยเห็นละว่าตกลงไปที่ศูนย์ใช่ไหมผมแตะคันเร่งลงไปคืนแค่ 10 หรือ 20% เท่านั้นเองมันจะกลับมาคือไม่ได้กดคันเร่งกระแทกจะแซงจะอะไรเลยนะครับคือเครื่องยนต์มันจะมารอเราไว้ให้เรารอพร้อมใช้งานนะครับนั่นก็คือทุกครั้งที่เราต้องการจะกดแซงจริงๆสมมติว่ากระแทกคันเร่งลงไปจริงๆมันพร้อมใช้นะครับแบบนี้เลยดังนั้นนี่คือ character ของเขา ตัวมอเตอร์ไฟฟ้าตัวแบตเตอรี่ไฮบริดเนี่ยไม่ได้เข้ามาช่วยให้เรารู้สึกประหยัดน้ำมันอะไรขึ้นมากมายขนาดนั้นในการขับขี่ทั่วๆไปนะครับแต่ถ้าเกิดอยู่ในเมืองความเร็วต่ำรถติดอยู่อะไรก็ตามนี้เนี่ยโอเคอันนั้นเนี่ยเครื่องยนต์ติดน้อยหน่อยนะครับแต่ถ้าเกิดเราขึ้นมาบนไฮเวย์อย่างนี้เนี่ยเริ่มมีความเร็วนี้เนี่ยโอกาสที่รอบเครื่องยนต์จะเป็นศูนย์ค่อนข้างน้อยนะครับ Porsche จะพยายามติดมันขึ้นอยู่ตลอดเวลาครับทีนี้ถ้าเกิดเราอยากจะขับด้วยพลังไฟฟ้าล้วนๆอ่ะทำได้ไหมก็ทำได้นะครับโหมดการขับขี่เขาเนี่ยมีอยู่แล้วเราก็แค่หมุนมาที่ตัว E นะครับตัว E เนี่ยมันจะขึ้นว่า e power เลยใช้แบตเตอรี่ล้วนๆนะครับแต่ว่า มันคือรถสปอร์ตอ่ะมันคือ Porsche อะครับ <laughs> ถ้าเกิดเรากดคันเร่งเร็วเกินไปมันก็จะเครื่องยนต์ติดขึ้นอยู่ดีแม้จะอยู่ในโหมด e-power ก็ตามนะครับไอ้กดคันเร่งเร็วเกินไปเนี่ยไม่ได้กดคันเร่งแบบกระแทกอะไรเลยนะครับคือแค่แบบว่ากดจากสมมติว่าเกิดจากศูนย์ลงมา50เนี่ยแบบฟึบอย่างเงี้ยเขาก็จะรู้สึกว่าเราจะเร่งแซงละไอ้มอเตอร์ไฟฟ้า136แรงม้าไม่พอแน่ๆเอาเครื่องยนต์ติดดีกว่านะครับดังนั้นไอ้โหมดการขับขี่ต่อให้บังคับว่าจะเอาไฟฟ้าล้วนอย่างเดียวเนี่ยไม่ได้มีความหมายอะไรกับรถยี่ห้อนี้ครับคือมันแค่ความรู้สึกเท่านั้นนะครับมันจะโฮอยู่ในโหมดไฟฟ้าล้วนเนี่ยดีขึ้นกว่าโหมดไฮบริดออโต้นิดหน่อยเท่านั้นเองแต่ถ้าเกิดกระแทกคันเร่งลงไปนิดนึงเนี่ยหรือมีการกระแทกเกิดขึ้นอ่ะเครื่องยนต์ติดแน่ๆฮะอ่ะดังนั้นไหนๆโหมดไฟฟ้าล้วนหรือว่าไฮบริดเขาเนี่ยก็อยากให้เครื่องยนต์เราติดอยู่เกือบตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับ <laughs> ผมแนะนำว่าถ้าเกิดขับคันนี้ให้สนุกถ้าเน้นสนุกนะเปิดโหมดสปอร์ตไปเลยก็คือเนี่ยผลักเข้ามาตัว S เลยนะครับเข้าโหมดสปอร์ตเนี่ยเครื่องยนต์มันจะติดอยู่ตลอดเวลานะครับไม่ว่าเครื่องจะ idle ขนาดไหนจะยกคันเร่งออกขนาดไหนก็ตามนะครับแล้วเราก็ได้ยินเสียง V6 เร้าใจแบบนี้อยู่ตลอดเวลาด้วยมีพลังพร้อมใช้ตลอดเวลาด้วยนะครับ character ในโหมดสปอร์ตเนี่ยทุกครั้งที่เรากระแทกคันเร่งเนี่ยเขาจะเอามอเตอร์ไฟฟ้าดึงมาช่วยด้วยเกือบทุกครั้งเลยนะครับดังนั้นเนี่ยมันได้ความแรงการแบบไม่ต้องรอรอบไม่ต้องรอเทอร์โบนะครับเขาจะใช้มอเตอร์ไฟฟ้าดันเราออกไปก่อนนะครับแล้วพอได้รอบเทอร์โบเริ่ม kick in เข้ามาเนี่ยมันก็จะได้ความแรงแบบพุ่งๆออกไปเลยทันทีนะครับในโหมดสปอร์ตเนี่ยขับสนุกจริงใน Cayenne Coupe นะครับแล้วก็การที่ปรับเข้าสู่โหมดสปอร์ตเนี่ยพอมีความเร็วระดับหนึ่งนะครับตัวรถเนี่ยช่วงล่างถุงลมเนาะมันก็จะหมอบลงไปให้เราระดับหนึ่งด้วยนะครับทำให้มันแบบว่าขับขี่แล้วรู้สึกรถเนี่ยมันไม่ได้สูงเหมือนกับเป็นรถ SUV นะครับดังนั้น นี่คือโหมดที่ขับขี่สนุกมากใน Cayenne Coupe นะครับ เนี่ย มันพร้อมใช้ตลอดเวลาจริงนะ อีกอันหนึ่งที่ผมชอบนะครับเกี่ยวกับช่วงล่างถุงลมของเขานี้เนี่ยคือนี่เป็นช่วงล่างถุงลมที่หนึบมากอ่ะมันออกแบบมาไม่ได้เพื่อความสบาย 100% ขนาดนั้นแต่ว่ามันออกแบบมาให้รู้สึกว่านี่เป็นรถที่เกาะถนนมากๆคันหนึ่งนะครับซึ่งแตกต่างจากช่วงล่างถุงลมของรถ SUV ทั่วๆไปที่เหมือนจะออกแบบมาให้มันรู้สึกสบายเนาะหรือว่าซับจากความสูงของตัวรถไปพอสมควรนะครับแต่คันนี้เนี่ยมันได้ความหนึบดังนั้นเนี่ยเวลาที่เราขับแม้ว่าจะเป็นรถสูงเท่านี้ <laughs> เราจะรู้สึกเหมือนเป็นรถซีดานนะครับอันนี้เป็น character ของช่วงล่างถุงลมที่ Porsche เนี่ยใช้งานอยู่แล้วนะครับใน Cayenne เองหรือว่า Cayenne Coupe เองเนี่ยมันชัดเจนมากขึ้นเพราะว่าตัวรถมันค่อนข้างสูงนะครับพอเราเข้ามาในโหมดสปอร์ตแล้วมันหมอบลงมาให้เราระดับหนึ่งแล้วเนี่ยบวกกับ character ที่มันค่อนข้างหนึบเนี่ยโหมันชัดเจนมากเลยว่าเนี่ยแหละคือประโยชน์ของช่วงล่างถุงลมนะครับที่ให้มา นี้ถามว่า Cayenne E Coupe ตัวนี้เนี่ยแรงแค่ไหนนะครับถ้าเกิดดูจากตัวเลข 462 แรงม้าโอเคแรงแหละนี่เป็นรถที่แบบว่าเกือบเข้าขั้น sport car ที่เป็น SUV ทั่วๆไปได้อยู่แล้วนะครับแม้ว่าจะเป็นรุ่นเริ่มต้นของ Cayenne ก็ตามนะครับขับขี่จริงสนุกมากนะครับเรารู้สึกว่ามันพร้อมใช้อะแต่ว่าอันนึงที่ผมรู้สึกว่าอันนี้แหละเป็นสิ่งที่คุ้มค่าสำหรับลูกค้า Cayenne E-Hybrid ที่ให้มาเนี่ยก็คือปุ่มปรับโหมดการขับขี่ที่มันอยู่ที่พวงมาลัยเนี่ยมันมี 4 โหมดเนาะที่ผมเล่าให้ฟังไปมี e-power มี Hybrid Auto มี Sport แล้วก็ Sport Plus ใช่ไหมครับถ้าเกิดสังเกตดูตรงกลางปุ่มเนี่ย มันจะมีปุ่มเล็กๆอันหนึ่งกลมๆนะครับที่เราสามารถกดได้ อันนี้เนี่ยจะเป็นปุ่มที่เราสามารถดึงความแรงของทั้งหมดทั้งมวลของเครื่องยนต์ V6 เนี่ยรีดออกมาเต็มที่ปีกผีเสื้อเปิดสุดนะครับแล้วก็ดึงพลังของมอเตอร์ไฟฟ้าออกมาอย่างเต็มที่ให้เราได้ใช้งาน 20 วินาทีนะครับเป็นปุ่ม Sport Response นั่นเองนะครับถ้าเกิดไม่ว่าเราจะอยู่โหมดไหนก็ตามอยู่โหมดสปอร์ตอยู่ไฮบริดอยู่ e-power เลยก็ได้นะครับอยากใช้งานอ่ะตอนนี้อยากเร่งแซงนะครับตอนนี้อยากสนุกอะไรเงี้ยครับกดไปเลยตรงกลางนะครับตรงหน้าจอเนี่ยเขาจะเคาน์ดาวน์ให้เรา 20 วินาทีให้มีพลังสูงที่สุดพร้อมใช้นะครับเดี๋ยวดูนะครับว่ากดปุ่มนี้แล้วเกิดอะไรขึ้นบ้างสมมติผมอยากซิ่งตรงนี้ละนะครับกดเลยครับปุ๊บหน้าจอขึ้น 20 วินาทีรอบเครื่องยนต์ขึ้นมานะครับมันผลักออกมาเต็มที่อย่างนี้เลยนะครับพร้อมใช้งานตลอดเวลา มีพลังแบบเต็มที่อย่างเงี้ยให้เราใช้ 20 วินาทีนะครับเสียงแบบปล่อยมาอย่างเต็มที่นะครับแม้ว่าคันนี้จะไม่ใช่รถทรงสปอร์ตของ Porsche แบบว่าที่จะปล่อยเสียงเครื่องยนต์อะไรเข้ามาอย่างเต็มที่ขนาดนั้นนะครับแต่ว่าเราได้ยินชัดเจนมากแหละนี่เป็น 20 วินาทีแห่งความสนุกนะครับพอหมดลงแล้วแล้วยังไงต่อนะครับเขาให้เรากดต่อได้เลยไหมกดต่อได้เลยนะครับ กดอีกนะครับก็นับ 20 วินาทีถอยหลังอีกนะครับ ถีบเราออกไปอย่างนี้ได้สบายๆ นี่ก็จะเป็นโหมดที่เขาจะกวาดรอบเครื่องยนต์นะครับไปชน redline เลยนะครับที่อยู่ประมาณ 6,800 รอบ ตอนนี้ผมผลักกลับมาใช้โหมด e-power นะครับก็คือบังคับให้ตัวรถเนี่ยใช้พลังไฟฟ้าล้วนๆนะครับขนาดแบตเตอรี่นะครับของ Cayenne E-Hybrid คันนี้เนี่ยเขาจะอยู่ที่ประมาณ 17 กิโลวัตต์อาวนะครับแล้วก็ใช้ได้จริงประมาณ 14 กิโลวัตต์อาวกว่าๆนะครับตัวเลขที่ทาง Porsche เคลมไว้เนี่ยสามารถวิ่งด้วยพลังไฟฟ้าล้วนๆได้ประมาณ 47 กิโลเมตรนะครับทำความเร็วสูงสุดในโหมดไฟฟ้าล้วนๆได้ประมาณ 135 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่ว่าต้องค่อยๆไต่นะครับคือถ้าเกิดเราเข้า e-power แล้วก็กดคันเร่งแรงๆเนี่ยมันก็จะผลักไปใช้เครื่องยนต์นะครับดังนั้นกว่าจะถึง 135 กิโลเมตรต่อชั่วโมงด้วยไฟฟ้าล้วนๆเนี่ย ไม่ง่ายเอาไว้ดีกว่าผมพยายามจะทำนะครับมันผ่านร้อยยังยากเลยนะครับพอแบบว่าเรากดเราอยากจะให้มันเร็วขึ้นเนี่ยมันก็จะไปผลักให้ใช้เครื่องยนต์นะครับดังนั้นมันคงเป็นตัวเลขที่เขาเคลมไว้แหละว่าทำได้แต่ว่าทำจริงอาจจะค่อนข้างลำบากนิดนึงนะครับไม่ค่อย practical สักเท่าไหร่ครับ ถ้าถามว่าคันนี้ซื้อมาใช้คล้ายๆว่าเหมือนจะเป็นรถ EV ได้ไหมเพราะว่าวิ่งได้ 47 กิโลเนี่ยบางคนเนี่ยจากบ้านไปทำงานจนกลับบ้านอีกทีนึงเนี่ยอาจจะไม่ถึง 47 กิโลด้วยซ้ำนะครับถ้าอยู่ในเมืองรถติดๆอาจจะพอทำได้แต่แนะนำไหมอาจจะไม่แนะนำเนาะเราซื้อ Cayenne Coupe E-Hybrid มา 6 ล้านกว่าบาทอย่างถ้าเป็น Platinum นี่ก็รวม 7 ล้านนะครับ 699 เนี่ยคงไม่ได้ซื้อมาใช้แค่ 136 แรงม้าในพลังงานไฟฟ้าล้วนๆนะครับอาจจะผิดจุดประสงค์ไปนิดนึงนะครับเพราะผมคิดว่าเจ้าของรถ Cayenne Coupe E-Hybrid เนี่ยก็คงไม่ได้เน้นที่จะซื้อมาเพื่อใช้ไฟฟ้าล้วนๆกันอยู่แล้วนะครับอย่างนั้นเราไปหารถ EV พรีเมียมรุ่นอื่นๆอาจจะมี choice ให้เลือกเยอะกว่านี้นะครับ จุดประสงค์ของตัวแบตเตอรี่ไฟฟ้าตัวนี้มอเตอร์ไฟฟ้าตัวนี้เนี่ยอาจจะมาช่วยในเรื่องของความแรงนะครับมาปิดช่องโหว่ในระหว่างที่เรากำลังรอรอบเครื่องยนต์รอเทอร์โบทำงานเนี่ยมากกว่าให้การขับขี่เนี่ยมันสนุกสนานมากขึ้นนะครับประกอบกับตัวรถที่ค่อนข้างใหญ่แล้วก็อเนกประสงค์มากนะครับไปไหนมาไหนกันได้ทั้งครอบครัวเก็บของได้เยอะนะครับไปต่างจังหวัดได้โดยที่ไม่ต้องกังวลว่าจะต้องหาสถานีชาร์จนะครับในยุคนี้ก็การมีรถ Plug-in Hybrid สักคันหนึ่งในช่วงรอเปลี่ยนผ่านไปหารถ BEV รถไฟฟ้าล้วนๆเนี่ยก็น่าจะเป็นไอเดียที่ดีแล้วก็หลายคนเนี่ยก็น่าจะคิดใฝ่ฝันอยากจะครอบครอง Porsche SUV กันอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็น Cayenne ปกติหรือว่า Cayenne Coupe หรือไซส์เล็กกว่านี้Macan ก็ตามนะครับผมว่านี่น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับคนที่กำลังถึงเนาะที่อยากได้ SUV ระดับพรีเมียมนั่นเองครับในส่วนของ Platinum Edition นะครับที่เราได้อุปกรณ์ตกแต่งมาครบถ้วนครบครันขนาดนี้ในราคาที่เขาเพิ่มเติมจากตัว e-Coupe ปกติขึ้นมาแค่ 200,000 กว่าบาทเนี่ยโอ้แค่ล้ออย่างที่ผมบอกนะว่าถ้าเราติ๊กออปชันปกติบวกไป 170,000 แล้วเนาะ <laughs> ดังนั้นนี่คือออปชันที่คุ้มมากๆนะครับมูลค่าของออปชันจริงๆเนี่ยประมาณ 800,000 ถึง 900,000 บาทนะครับแต่ว่าเขาเพิ่มเงินมาจริงๆเนี่ยประมาณ 200,000 กว่าบาทเท่านั้นนี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่คุ้มค่ามากสำหรับคนที่กำลังเล็งว่าจะออก Cayenne หรือว่า Cayenne Coupe อยู่ณเวลานี้นะครับ สั่งซื้อรถวันนี้อาจจะต้องรอรถส่งมอบประมาณ 6 เดือนนะครับนี่เป็นข้อมูลล่าสุดจากทาง AAS นะครับรถทุกคันเนี่ยสามารถที่จะ config เป็นตัวเราได้อย่างเต็มที่นะครับจะเปลี่ยนตรงนี้ที่ผมบอกเป็นลายไม้ก็ได้จะเพิ่มออปชันเพิ่มเติมไปกว่านี้ก็ได้ หรือว่าเพิ่มสีต่างๆนะครับ trim ต่างๆเนี่ยเลือกได้อย่างอิสระพอสมควรนะครับก็สามารถติดต่อกับทาง Porsche Thailand โดย AAS ได้เลยนะครับตามรายละเอียดที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอครับอันนี้ก็คือรีวิวโดยภาพรวมนะครับของ Cayenne Coupe E-Hybrid Platinum Edition นั่นเองครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ